วัสดีครับร้านราชาแบคโฮครับวันนี้มีเข้าใหม่3รายการนะครับเป็นคูโบต้านะครับ KS 030นะครับทั้ง2คันเลยคันนี้ไม่มีหัวเก๋งนะครับคันนี้มีหัวเก๋งนะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับแท็กเหล็กทั้งคู่เลยนะครับสภาพดีทั้งคู่เลยนะครับ นี่ครับสีเดิมแท็กเฟรมเดิมนะครับใครอยากได้นะครับ229,000 บาทนะครับคันนี้229,000 บาทนะครับคันนี้179,000 บาทนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูท้ายคลิปนะครับดูให้จบนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูท้ายคลิปนะครับ นี่นะครับยกตัวแรงดีนะครับนี่ครับยกตัวแรงดีนะ นี่ครับ ลงเลย เอามีดกดยกตัวหน่อยมีดกดยกหน่อย มีดกดยกตัวหน่อยนะครับรีวิวเร็วๆจะลงจากรถก็รีวิวให้ดูเลยนะครับ นี่ครับแรงดีครับไปใช้งานได้โอเค นี่นะครับ LD นะครับเฟรมสีเดิมนะครับนี่ครับเฟรมสีเดิม นี่ครับเฟรมสีเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวลองรีวิวใช้งานหน่อยครับ ตากลมให้ดูหน่อย ครับ เป็นบุ้งกี่เดิมนะครับคันนี้นะครับบุ้งกี่เดิมนะครับนี่ ครับ ยาวมากครับนี่ เดิมๆเลยนะครับ KH 030ครับคันนี้3ตันนะครับแท็กเหล็กนะครับ นี่ครับ3ตันแท็กเหล็กนะครับคันนี้3ตันแท็กเหล็กนะครับ มีหัวเก๋งนะครับนี่ไฟใช้งานได้นะครับไฟใช้งานได้โอเคเดินบิดตัวโชว์หน่อยเดินบิดตัวโชว์หน่อย นี่ครับ นี่ครับตัวเดินแรงดีนะครับเดินบิดตัวได้นะครับปกตินะครับนี่ครับโอเค229,000 บาทครับคันนี้ครับมาดูคันนี้ครับ นี่ครับคันนี้ตัวเดียวกันนะครับ4สูบนะครับ4สูบเหมือนกันนะครับ4สูบเหมือนกันนะครับแต่ไม่มีหลังคานะครับใครอยากได้รถดูแลง่ายๆนะครับ คันนี้เลยนะครับยกตัวโชว์หน่อยยกตัวโชว์หน่อยครับ นี่ครับ179,000 บาทครับราคานี้โคตรจะโคตรของโคตรคุ้มนะครับ3ตันนะครับแท็กเหล็กนะครับ4สูบนะครับดูแลง่ายนะครับไม่ต้องมีประสบการณ์นะครับ2คันนี้นะครับแนะนำเลยนะครับเนี่ยเครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับ นะครับยกตัวดีครับยกตัวแรงดีนะครับ โอเค เดินบิดตัวหน่อยเดินบิดตัวโชว์หน่อย นะครับ นะครับ สวิตช์ใช้ได้ปกตินะครับ ใครไม่มีประสบการณ์นะครับอยากได้รถขุดนะครับ แนะนำเลยนะครับ เดินนิ่งๆเลยครับคันนี้ เครื่องเดินนิ่งๆนะครับไม่ไอไม่ควันนะครับเครื่องเดินนิ่งๆเลย เฟรมสีเดิมๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับร้านราชาแบคโฮครับใครอยากได้รถเก่าญี่ปุ่นนะครับ ทักมาได้ครับ2คันเข้าใหม่ครับผม เดี๋ยวอีกคันหนึ่งรีวิวให้ดูนะครับ ครับใครอยากได้รถเก่าญี่ปุ่นนะครับจะมีอีกหลายคันนะมีฮิตาชินะครับนี่ครับแล้วก็มียันมานะครับ4สูบนะครับคันนี้149,000 บาทนะครับเนี่ยครับราคาคุ้มมาก4สูบนะครับคันเขียวเนี่ย149,000 บาทคุ้มมากนะครับไม่ต้องมีประสบการณ์นะครับ เอาไปใช้จอดได้สบายเลยครับใครมีงบขึ้นมาหน่อยครับ179นะครับราคานี้คุ้มมากครับ4สูบคูโบต้าไซส์ใหญ่มากนะครับ นี่ครับ ใครอยากได้นะครับ มานะที่ร้านราชาแบคโฮนะครับ อยู่บางปะกงนะครับ เส้นถนนสุขุมวิทสายเก่านะครับ มาไม่ถูกโทรหากันได้นะครับ ใครไม่มีประสบการณ์นะครับ อยากได้คำแนะนำนะครับ บอกได้ครับ